ความเคลื่อนไหวรอบด้านของ XRP ตอนนี้กำลังส่งสัญญาณที่น่าจับตามากจริง ๆ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนี้
วันนี้เรามาไล่เรียงกันดู พัฒนาการสำคัญสำคัญของ XRP ที่เห็นตามข่าวตามบทสนทนาต่างๆ นะ ตั้งแต่เรื่องการขยับตัวเข้าสู่วงการเกม บทบาทที่ดูเหมือนจะเด่นขึ้นในระบบการเงิน ไปจนถึงมุมมองด้านการลงทุน ทิศทางราคาว่ากันไป
เริ่มกันที่สัญญาณแรกก่อน ความพยายามจะเอา XRP เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมเกม เหมือนจะมีอะไรให้เห็นชัดขึ้น มีความร่วมมือกับ บี ทรี แล้วก็เปิดตัวเกม chain XCAD บน Testnet
ใช่ ถึงยังเป็นก้าวแรก ๆ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวตรงนี้อยู่ การเอา XRP มาใช้ในเกมเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะถ้ามองภาพใหญ่ของ GameFi คือเกมบวกการเงิน ซึ่งเทคโนโลยีพื้นฐานอย่าง ดี แอล ที หรือบัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ ก็คือสมุดบัญชีดิจิทัลที่ทุกคนเห็นร่วมกันแก้ไขไม่ได้เนี่ย มันยังถือว่าแบบว่าใหม่มาก
ใช่ใช่ ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นจริง ๆ
การที่ XRP เข้ามาสำรวจพื้นที่นี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ส่วนแนวคิดเรื่อง Federated Sidechain ที่ David Schwartz คนสร้าง XRP Ledger เคยพูดถึง ก็น่าสนใจ คือสร้างเชนย่อย เชื่อมกับเชนหลัก เพื่อรองรับงานเฉพาะทางอย่างเกม โดยไม่ไปกระทบเชนหลักที่เน้นเรื่องจ่ายเงิน
แต่ว่าปกติแล้วเกมบนบล็อกเชน เกม chain เนี่ย มันต้องการความเร็วในการประมวลผลธุรกรรมสูง ๆ เลยนะ อย่าง Avalanche หรือ Solana นี่เขาเน้นจุดนี้กัน แต่ XRP เรายังไม่ค่อยเห็นภาพนั้นเท่าไหร่ การเข้ามาครั้งนี้มันจะเป็นแค่การลองดู หรือว่าส่งสัญญาณว่า XRP Ledger จะปรับตัวดึงนักพัฒนาเกมอื่น ๆ ด้วย
ความเห็นเรื่องนี้ก็ยังต่างๆกันไป ส่วนตัวไม่ได้มองว่า XRP จะกลายเป็นเกมเชนเต็มตัวหรอก เพราะมีเชนอื่นที่สร้างมาเพื่อเกมโดยเฉพาะอยู่แล้ว
ก็จริง
แต่ถ้า XRP สามารถพัฒนาความสามารถด้านนี้ ควบคู่ไปกับภารกิจหลักเรื่องเครือข่ายชำระเงินได้ก็ดี สิ่งสำคัญกว่าคือ ความเคลื่อนไหวนี้มันช่วยสร้างความสนใจ สร้างแรงกระเพื่อมให้ XRP ในวงกว้างขึ้น นอกเหนือจากเรื่องการชำระเงินที่ทำอยู่แล้ว
โอเค จากเรื่องเกมขยับมาดูภาพใหญ่กว่าเดิมหน่อย เรื่องระบบการชำระเงิน นั่นคือ FedNow บริการจ่ายเงินทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ของธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ที่น่าสนใจคือมันมีความเชื่อมโยงที่คนพูดถึงกันระหว่าง FedNow กับ Ripple
ใช่เลย ความเชื่อมโยงมีหลายจุดเหมือนกันนะ ย้อนไปปี สองพันสิบสี่ ก็เคยมีเอกสารแนวคิดจากเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ที่พูดถึงความเป็นไปได้ว่าเทคโนโลยี Ripple จะทำงานร่วมกับระบบเฟดได้ ต่อมาเคนมอนโกเมรีคนที่ดูแลโครงการ FedNow โดยตรงเลย แล้วเขาเคยยอมรับว่า FedNow ใช้ ดี แอล ที เป็นส่วนประกอบ ตอนนี้ก็ไปนั่งเป็นกรรมการบริหาร Ripple ส่วนที่เกี่ยวกับ Stablecoins
โห ชัดเจนเหมือนกันนะ
ยังมีอีก ในบรรดาผู้ให้บริการที่ได้รับการรับรองให้เชื่อมต่อกับ FedNow ประมาณ สี่สิบ ราย มีราวๆ ยี่สิบเจ็ด ราย ที่มีความสัมพันธ์ทางตรงหรือทางอ้อมกับ Ripple อยู่แล้ว และล่าสุดคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ผู้ว่าการเฟดที่ดูแลด้านนโยบายการชำระเงิน ก็เพิ่งออกมาพูดทำนองว่า การยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้ มันเป็นวิวัฒนาการตามธรรมชาติของการชำระเงิน
นี่คือการเปลี่ยนผ่านสำคัญเลยนะ จากระบบเดิมอย่าง เอ ซี เอช ที่โอนเงินข้ามธนาคารใน ยู เอส ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วัน หรือ Wire Transfer ที่เร็วกว่า แต่ก็แพง กำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคจ่ายเงินโอนเงินเรียลไทม์บนเครือข่ายดิจิทัล ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงแล้วในระบบการเงินกระแสหลัก ไม่ใช่แค่แนวคิด
อุปสรรคสำคัญของการนำมาใช้ในวงกว้างสำหรับรายย่อยนะ ไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีเอง แต่เป็นเรื่อง user interface คือหน้าตาความง่ายในการใช้
ใช่เลยความสะดวกสำคัญมาก
เมื่อไหร่ที่มันใช้งานง่ายๆ ลื่นๆ เหมือน PayPal ที่สำเร็จเพราะ ยู ไอ ดีมากๆ การยอมรับในวงกว้างก็จะตามมาเอง ตอนนี้สถาบันการเงินก็กำลังเร่งแก้ปัญหานี้อยู่ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จริงๆ คล้ายๆ ยุคอินเทอร์เน็ตเริ่มแรกที่สร้างบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ปัจจุบันอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นยุคของบริษัทสินทรัพย์คริปโต ที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
สถานการณ์ด้านกฎระเบียบก็ดูเหมือนจะเริ่มชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในสหรัฐ มีความคาดหวังกับร่างกฎหมาย Clarity Act ที่หลายคนเชื่อว่าจะผ่านในปีนี้ ซึ่งจะช่วยสร้างความชัดเจนทางกฎหมาย เปิดทางให้ธุรกิจทั่วไปเอาบล็อกเชนไปใช้ได้สะดวกขึ้น
ขณะที่ฝั่ง ยู เค ยุโรป กฎมีก้าก็มีผลบังคับใช้แล้ว เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม อย่างความร่วมมือระหว่าง Archax Aberdeen Lloyds Banking Group ที่เอาสินทรัพย์โลกจริง แปลงเป็นโทเค็นหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ในที่นี้คือพันธบัตรรัฐบาลอังกฤษ Gilts มาใช้ชำระธุรกรรม เอฟ เอ็กซ์ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากใน ยู เค
แม้ว่า ยู เค จะยังตามหลัง ยู เอส เรื่องกฎระเบียบสำหรับรายย่อย อย่างเพิ่งอนุญาต อี ที เอ็น Crypto แต่ทุกประเทศก็ต้องปรับตัว เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขัน ความมั่นคงในเวทีโลก เหมือนที่ Brian Steel เคยบอกว่า Web สอง ทำให้ ยู เอส มีอำนาจ Web สาม ก็เป็นโอกาสแบบเดียวกัน
คำถามคือ สหรัฐจะยังรักษาความได้เปรียบ สร้างความสำเร็จเหมือนยุคซิลิคอนแวลลีย์ได้อีกไหม หรือครั้งนี้สนามแข่งขันจะเปิดกว้าง เข้าเทียมกันมากขึ้นระหว่าง ยู เอส อี ยู ดูไบ หรือเอเชียอย่างสิงคโปร์ ฮ่องกง
คงไม่ใช่สนามที่เท่าเทียมกันซะทีเดียว สหรัฐยังมีข้อได้เปรียบสำคัญหลายด้าน ทั้งสภาพคล่องตลาดเงิน ฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่ ระบบนิเวศเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง บริษัทคริปโตชั้นนำส่วนใหญ่ก็ยังอยากไปทำตลาดใน ยู เอส
แม้แค่เจอแรงกดดันเรื่องกฎระเบียบมาก่อน
ใช่ แต่ถึงอย่างนั้นการแข่งขันจากภูมิภาคอื่นก็เป็นเรื่องดี มันจะช่วยกระตุ้นนวัตกรรม การพัฒนา แต่โดยรวมสหรัฐน่าจะยังรักษาตำแหน่งผู้นำได้อยู่
อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการเกิดขึ้นของบริษัทที่เรียกว่า Digital Asset Treasuries หรือ DATS ก็คือบริษัทที่เอาเงินทุนบริษัทไปลงทุนถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงในงบดุลเลย มีตัวอย่างเช่น Vivo Power กับ Doppler Finance ที่ประกาศลงทุนใน XRP สามสิบ ล้านเหรียญบน XRP Ledger แล้วยังมีแผนจะขยายเป็น สองร้อยถึงห้าร้อย ล้าน XRP อีกด้วย
ที่น่าสนใจเพิ่มเติมคือ ความเห็นจาก Rox Park หัวหน้า Doppler Finance เกาหลีใต้ ที่บอกว่าชุมชนผู้ถือ XRP ในเกาหลีใต้เนี่ย ถือครองอุปทานหมุนเวียนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ใช่ ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์เกาหลีใต้ที่ปรับใช้เทคโนโลยีใหม่เร็วเสมอ การลงทุนแบบ DATS นี้มันคล้ายๆกับที่ MicroStrategy ทำกับ Bitcoin หรือ BLAM Assets กับ Ethereum พอกฎระเบียบใน ยู เอส ชัดเจนขึ้น ก็คาดว่าจะเห็นบริษัทแบบนี้ใน ยู เอส เพิ่มขึ้นตามมา
ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ระหว่าง DATS ที่ซื้อถือโดยตรง กับผลิตภัณฑ์อย่าง อี ที เอฟ ที่เป็นกองทุนในตลาดหลักทรัพย์ อะไรจะดึงดูดความสนใจครอง Mind Share ของนักลงทุนได้มากกว่ากันในระยะยาว
ถ้าวัดกันที่เม็ดเงินลงทุนนะ อี ที เอฟ น่าจะชนะ เพราะเข้าถึงนักลงทุนวงกว้างง่ายกว่า
ใช่ ซื้อง่ายขายคล่องกว่า
เหล่านี้อย่าง MicroStrategy เป็นตัวอย่างความสำเร็จที่ดีมาก การที่บริษัทพวกนี้สามารถสร้างผลตอบแทนเพิ่มจากสินทรัพย์ที่ถือได้ เช่น เอา XRP ไปทำ yield farming หาผลตอบแทนใน DeFi อย่างที่ Vivo Power ทำ มันก็ย่อมสร้างความน่าสนใจได้มากกว่า อี ที เอฟ ที่แค่สะท้อนราคา
ซึ่งก็เหมาะกับนักลงทุนคนละกลุ่มกันไป
ใช่ การเกิดขึ้นของบริษัท DATs เหล่านี้เป็นสัญญาณที่ดีต่อ XRP เพราะมันสร้างอุปสงค์ และก็ช่วยดูดซับเหรียญออกจากตลาด
พอมาดูเรื่องความเชื่อมั่น มุมมองตลาด จากดัชนี Paul Barrow Crypto Index หรือ บี ซี ไอ ที่วัดความเชื่อมั่น ปัจจัยพื้นฐานสินทรัพย์ดิจิทัล ล่าสุด XRP มีคะแนน Sentiment ความเชื่อมั่น สูงถึง แปดสิบหก คะแนน แล้วคะแนนพื้นฐาน Fundamental ก็ แปดสิบแปด คะแนน รวมเป็น Composite แปดสิบเจ็ด คะแนน ถือว่าสูงมาก แล้วก็นำหน้าสินทรัพย์ใหญ่อื่น ๆ อย่าง อี ที เอช Bitcoin ในด้าน Sentiment ด้วย
คะแนน sentiment ที่สูงขนาดนี้ น่าจะมาจากหลายอย่างรวมกัน ทั้งความคืบหน้าคดีความกับกลตสหรัฐที่ดูดีขึ้น ความเชื่อมโยงกับ FedNow ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ความแข็งแกร่งของชุมชน XRP เอง ที่ค่อนข้างเหนียวแน่น ให้ความรู้ต้อนรับคนใหม่ๆ
ส่วนเรื่องคาดการณ์ราคาก็มีบทความที่พูดถึง สิบสาม ดอลลาร์ภายใน สี่สิบ วัน ขณะที่มุมมองทางเทคนิคจากรูเปิร์ตเขามองเห็นรูปแบบกราฟ Cup and Handle ที่คล้ายถ้วยกาแฟมีหูจับ มักจะบอกว่าราคามีโอกาสขึ้นต่อในภาพรวมตลาดคริปโตที่ไม่รวมบิตคอยน์และยังมองว่ากราฟราคา XRP กำลังสะสมกำลัง ใกล้ๆจุดสูงสุดเดิมปี สองพัน พันสิบเจ็ด มีความเป็นไปได้ที่ราคาจะไปถึง สิบเก้าจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ จากรูปแบบ wedge หรือรูปลิ่มที่ใช้เวลาก่อตัวนานหลายปี
ปัจจัยหนุนภาพรวมเชิงบวกเหล่านี้ก็มีหลายด้านนะ ทั้งความเป็นไปได้ที่จะมี XRP อี ที เอฟ ในอนาคต ซึ่งเห็นความต้องการสูงจากจำนวนบริษัทที่ยื่นขอไปแล้ว การลงทุนจาก DATS ที่เราคุยกันไป การใช้งานจริงโดยสถาบัน อย่างความร่วมมือกับทุน และ Link Logis ในการจ่ายเงินข้ามพรมแดน ประกอบกับช่วงเวลาปัจจุบันที่ใกล้ช่วงท้ายของวัฏจักร สี่ ปีตลาดคริปโต
ซึ่งตามสถิติมักจะดีต่อราคา
ใช่ ปัจจัยทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกับสัญญาณเทคนิคที่ชี้ไปทางเดียวกัน คือมีโอกาสที่ราคาจะปรับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก
แต่ถึงอย่างนั้นความเคลื่อนไหวของ XRP ก็ยังต้องอิงกับสภาวะตลาดโดยรวมอยู่ดี ล่าสุด ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดหุ้น ยู เอส ก็กำลังมีสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่ ตามมุมมองของไมค์วิลสันจาก Morgan Stanley ถ้าตลาดหุ้นยังขึ้นต่อ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโต ที่มักจะเคลื่อนไหวตามกัน ก็มีแนวโน้มจะได้รับผลบวกไปด้วย
สัญญาณอื่น ๆ ในตลาดคริปโตอย่าง Bitcoin Dominance ที่ลดลง ก็บ่งชี้ว่าสภาพแวดล้อมเอื้อต่อ Altcoins หรือเหรียญอื่น ๆ มากขึ้น ส่วนประเด็นเรื่องตลาดพันธบัตรที่หลายคนกังวลว่าจะเกิดปัญหา คำถามที่น่าสนใจกว่าคือทำไมสถานการณ์ที่เป็นอยู่จะดำเนินต่อไปไม่ได้อีกล่ะ สิ่งที่ค่อนข้างแน่นอนในระยะยาวคือ แนวโน้มการด้อยค่าของสกุลเงินหลักทั่วโลก
เงินเฟ้อทำให้มูลค่าเงินลดลง
ใช่ นั่นแหละคือแรงผลักดันสำคัญให้คนหันหาสินทรัพย์ทางเลือกอื่น รวมถึงคริปโต การลงทุนเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้
สรุปได้ว่าความเคลื่อนไหวรอบด้านของ XRP ทั้งเรื่องเทคโนโลยี การยอมรับจากสถาบัน ภาคธุรกิจ แนวโน้มกฎระเบียบ สัญญาณจากตลาด กำลังประกอบกันสร้างภาพอนาคตที่น่าติดตามจริง ๆ สำหรับคนที่สนใจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนี้
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับมุมมองและข่าวสารที่น่าสนใจต่อไป